บัดนี้จากแสดงธรรมะ เพื่อเป็นอุปการะแก่การปฏิบัติกรรมฐาน ของท่านสาธุชนทั้งหลายต่อไป นัยยะแห่งคำกล่าวยกย่องสรรเสริญพระพุทธเจ้า ของท่านเมตตคูนั้น ในข้อต่อไปท่านกล่าวว่า ท่านเชื่อว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรู้ซึ่ง บาปธรรมทั้งหลาย คำว่าบาปธรรม ที่ท่านหมายถึงเฉพาะในที่นี้ ได้แก่กิเลส7ประเภทด้วยกัน คือสักกายทิฏฐิ ความเห็นเป็นเหตุถือตัวถือตนถือเราถือเขาคือเป็นเราเป็นเขา จนกลายเป็นพวกเราพวกเขาไปเรื่อยๆ วิจิกิจฉาความเคลือบแคลงสงสัยลังเลใจไม่แน่ใจในเรื่องต่างๆ ศีลพัตตปรมาส การถือมั่นด้วยศีลด้วยวัดด้วยข้อปฏิบัติต่างๆที่ไม่ยุติด้วยเหตุผลและความดี หรือแม้บางอย่างจะเป็นการยุติด้วยเหตุผลและความดี แต่ถ้าเป็นการยึดติดว่าอย่างนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริง ก็ชื่อว่าเป็นอาการของความยึดถือในลักษณะนี้ ราคะคืออาการที่จิต มีความกำหนัดรักใคร่ยินดีในอารมณ์ทั้งหลาย ซึ่งจิตของบุคคลนั้นนั่นเองไปกำหนดว่าน่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ โทสะ ความประทุษร้ายซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตของบุคคล เนื่องจากการกำหนดหมาย สิ่งที่ผ่านมาในชีวิตของตน มีการผ่านมาทางตาเป็นต้น ว่าเป็นสิ่งไม่ดีไม่สวยไม่งามไม่พอใจ และความรู้สึกปักใจในสิ่งนั้นรุนแรงมากยิ่งขึ้น ก็กลายเป็นโทสะ คือความประทุษร้าย บางครั้งก็เกิดเฉพาะภายในจิต แต่ถ้าแรงออกไปก็ออกมาทางวาจาบ้างทางกายบ้างตามสมควรแก่กรณี โมหะคืออาการความหลงความมืดบอด ซึ่งเริ่มต้นมาจาก ความมืดบอดในด้านสติปัญญา ความไม่สามารถจำแนกแยกแยะได้ว่าอะไรเป็นอะไร ความรู้จักบาปบุญคุณโทษ แล้วออกมาในรูปของ ความหดหู่เคลิบเคลิ้มที่บังเกิดขึ้นภายในจิต ความฟุ้งซ่านซัดส่ายไปของจิตโดยไม่มีทิศทางที่แน่นอน ตลอดถึงความชาเย็น ที่เกิดขึ้นภายในจิตใจ ขาดความกระตือรือร้น ขาดความยินดี ในความดีทั้งหลาย และอาการเคลือบแคลงสงสัย ซึ่งได้กล่าวในวิจิกิจฉา และประการต่อไปก็คือมานะ ได้แก่อาการกระด้างภายในใจ ที่เกิดขึ้น ส่วนหนึ่งเป็นจิตสันดานของบุคคลผู้นั้น ส่วนหนึ่งเกิดขึ้นจากการปรารภสิ่งที่ตนคิดว่า มีเหนือกว่าคนอื่นในปัจจุบัน เช่นรูปร่างสถานะทางเศรษฐกิจฐานะทางสกุล วิชาความรู้ยศชั้นตำแหน่งต่างๆของตนเป็นต้น กิเลสประเภทที่เรียกว่าบาปธรรมเหล่านี้ เพราะเมื่อเกิดขึ้นแล้วทำจิตใจของบุคคลให้เศร้าหมอง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรง บรรลุ ความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยพยานที่สำคัญคืออาสวัคยาน พยานที่ทำให้กิเลสประเภทต่างๆมีชื่อต่างๆในลักษณะต่างๆหมดสิ้นไปจากพระทัยของพระองค์ และพระเกียรติคุณอันนี้ ก็แพร่กระจายไปในทิศต่างๆ <coughs> จนเป็นเหตุให้พราหมณ์ภาวรีส่งมานพผู้เป็นศิษย์ทั้ง16คนพร้อมด้วยบริวารมาคว้ากราบทูลถามปัญหา แต่จากความรู้สึกของท่านเมตตาคูนั้นแสดงให้เห็นว่า ท่านศรัทธาเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้า ในส่วนเหตุ คือขจัดกิเลสได้ ในส่วนผล คือเข้าถึงเวทคูคือเข้าถึงฝั่งแห่งเวทดังที่เคยกล่าวมาแล้ว ปัญหาที่ควรแก่การศึกษาการพินิจพิจารณา เพื่อปฏิบัติตามรอยบาททุกคนของพระพุทธเจ้า ก็คือความพยายามที่จะรู้ถึงบาปธรรมทั้ง7กองนี้ การรู้นั้นในเชิงของการปฏิบัติแล้วต้องรู้ทั้งตัวของสิ่งเหล่านั้นซึ่งมีนัยยะดังที่กล่าวแล้ว และรู้ถึงเหตุเกิดของกิเลสนั้น มีทั้งส่วนที่เป็นภายใน และส่วนที่เป็นภายนอกคือเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของบุคคลด้วย เหตุที่เป็นภายในนั้นแน่นอนเหลือเกินว่า ได้แก่อวิชชาซึ่งเป็นรากเหง้า ของกิเลสทั้งหลาย และการของกิเลสทั้งหมดที่ท่านกล่าวถึงเฉพาะในที่นี้ ก็เป็นกิ่งก้านสาขาของความโลภความโกรธความหลง เพราะในแง่เหตุเกิดที่เป็นปัจจุบันธรรม ความเห็นเป็นเหตุถือตัวถือตนนั้น เกิดขึ้นมาจาก ความหลงผิด ในความจริงแห่งชีวิต ซึ่งอาจจะมืดบอดรุนแรง หรือว่าเบาบางก็ตาม ทั้งนี้เป็นเพราะอะไรเพราะว่าในแง่ของความจริงแล้ว เมื่อกล่าวโดยความจริงที่แท้จริงนั้น ไม่มีอยู่ทั้งความเป็นเราความเป็นของเราและความเป็นตัวเป็นตนของเรา มีอยู่ในขั้นสมมติบัญญัติเท่านั้นเอง และแม้ในขั้นของการสมมติบัญญัติ ถ้าว่าบุคคลเข้าใจ ก็จะยอมรับถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ของคนของสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับเราโดยตรงหรือโดยอ้อมก็ตาม แต่เมื่อเกิดความหลงผิดเข้าใจผิด มีการทนุถนอมตัวเอง มีความเห็นแก่ตัว มีความรักพรรคพวกรักพวกรักพ้องรักตัวเองเช่นนี้ ความคิดในลักษณะนั้นก็เกิดขึ้น เวลาเกิดขึ้นจึงมีอันตราย เพราะยามไปเกี่ยวข้องกับใครก็ตามจะกำหนดเป็นพวกเรากับไม่ใช่พวกเรา ในกรณีที่กำหนดเป็นพวกเรา ใจก็กำหนัดเพลิดเพลินยินดีรักใคร่ พร้อมกับความห่วงใจวิตกกังวล ซึ่งแฝงเร้นอยู่ เบื้องหลังของความรักใคร่ชื่นชมยินดีเหล่านั้น และกำหนดหมายว่าไม่ใช่พวกเรา ความรู้สึกขุ่นข้องหมองใจไม่พอใจหวาดระแวงวิตกกังวลที่เกี่ยวกับบุคคลนั้นก็บังเกิดขึ้น ซึ่งแต่ละอย่างนั้น เป็นขยะทางอารมณ์ ที่ก่อให้เกิดอาการหมักหมมภายในใจ ถ้ามีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นไปบวกกับเชื้อที่มีอยู่ก่อนแล้วภายในใจ พฤติกรรมต่างๆก็จะมีการทำลายล้างกันอย่างที่พบอย่างที่เห็น วิจิกิจฉาคือความเคลือบแคลงสงสัยนั้นตัวการที่ให้เกิดขึ้นนอกจากเหตุที่เป็นภายในเพราะเป็นสายของอวิชชา เหตุที่เป็นปัจจุบันนั้นก็คือการที่บุคคล ไม่ใช้หลักของโยนิโสมนสิการ คือการพิจารณาไตรตรองสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาในชีวิตของตน อย่างยุติด้วยเหตุผลและความดี บางครั้งบางคราว มีข่าวบังเกิดขึ้น ก็ เกิดความเคลือบแคลงสงสัยในเรื่องเหล่านั้น แต่ถ้าหากว่าบุคคลได้ใช้หลัก คือพิจารณากันโดยเหตุผล เทียบเคียงอย่างหลักฐานต่างๆเมื่อไม่มั่นใจในเชิงเหตุผลก็สอบถามเรียนรู้เทียบเคียง กับหลักเกณฑ์ต่างๆก็สามารถบรรเทาได้แต่ถ้าไม่ทำอย่างนั้น สิ่งเหล่านี้ก็จะบังเกิดขึ้นอยู่ร่ำไป ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าเป็นอันตรายขนาดใหญ่ ที่ผู้ปฏิบัติธรรมะจะเห็นได้อย่างเด่นชัดว่า ตัววิจิกิจฉานั้นเป็นกำแพงขวางกั้นการประพฤติปฏิบัติอยู่ตลอดเส้นทางของชีวิต เริ่มต้นมาจากความเคลือบแคลงสงสัยในพระพุทธเจ้าก็เข้าสู่ศาสนาไม่ได้แล้ว และในการประพฤติปฏิบัติถ้าสงสัยในผลของทานของศีลก็เดินหน้าไม่ได้แล้ว ในขั้นของทำความสงบใจถ้ายังมีความสงสัยอยู่ใจก็ไม่สงบแล้ว และในขั้นของการบรรลุมรรคผลหรือการบรรลุสมาธิเป็นต้น ถ้ายังมีความสงสัยอยู่สิ่งเหล่านั้นก็เกิดขึ้นไม่ได้ <coughs> ประการที่สามศีลพัตตปรามาส เกิดขึ้นจากโมหะ คือความหลงด้วย และเกิดขึ้นจากทิฏฐิคือความดื้อรั้นต่างๆด้วย ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขในกรณีนั้นๆศีลพัตตปรามาสเป็นความเชื่อถือในลักษณะที่งมงายไร้เหตุผลต่างๆเป็นความเชื่อถือผีหลวงเหลาเหล็ก อยู่ในทิศนั้นๆจะต้องให้ความเคารพสักการะไปในทิศนั้นๆแล้วก็ผีหลวงเหลาเหล็กนั้นดูเหมือนจะมีอยู่ทุกทิศ หันหลังให้บอกว่าไม่เคารพซึ่งเรามองกันในแง่ของความเป็นจริง เราหันหน้าให้ผีหลวงตนหนึ่งมันก็ต้องหันหลังให้ผีหลวงตนหนึ่ง ซึ่งก็คงหันหลังให้อยู่ตนหนึ่งนั่นเอง ดังนั้นการกระทำในลักษณะนี้จึงก่อให้เกิดอาการอย่างหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงใช้คำว่าปปัญญธรรมโม คือธรรมะเป็นเหตุให้เกิดความเนิ่นช้า เราคอยเลิกผานาทีเลิกดีหรือเลิกไม่ดี อะไรพร้อมหมดทุกอย่างแล้วเลิกยังไม่ดีเลยกลายเป็นไม่พร้อมทั้งๆที่เลิกดีมานานแล้ว คือความพร้อมนั่นเองเป็นตัวเลิกดี แต่แม้จะเลิกดียังไงถ้าไม่พร้อมมันก็กลายเป็นเลิกไม่ดีอยู่นั่นเอง ตลอดถึงความยึดติดในลักษณะต่างๆอำนาจอิทธิพลของดวงดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเรามองไม่เห็นตน ซึ่งบางครั้งบางคราวศาสนาไม่ได้ปฏิเสธ แต่ศาสนาก็ไม่ไปยึดติดอยู่ในเรื่องเหล่านั้น ถือว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงปรากฏการณ์อย่างหนึ่งของธรรมชาติเท่านั้นเอง มีอยู่เป็นอยู่โดยธรรมชาติธรรมดา แต่บางครั้งบางคราวในระยะนี้ก็มีข่าวพระเสาร์อะไรขับย้ายอะไรก็ไม่รู้ก็ว่ากันไป มีอิทธิพลมาเล็งอย่างนั้นเล็งอย่างนี้ พระเสาร์ก็มีเสาเดียวจะเล็งให้วุ่นไปหมด แล้วคนก็ไปเดือดร้อน ซึ่งเราจะเห็นว่า พฤติกรรมเหล่านี้ได้เคยเกิดขึ้นในโลกครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ก็จริงมันก็เป็นอย่างนั้นเองโลกมีสุขมีทุกข์เกิดขึ้นโดยเหตุปัจจัย ไม่ได้เกี่ยวกับพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกพระราหูกำบังอะไรแต่ประการใด เกิดขึ้นจาก จิตใจที่ไปยึดมั่นถือมั่นไปยอมสยบไปยึดติดแก่ สร้างเงื่อนไขขึ้นมาต่างๆในลักษณะสร้างผีขึ้นหลอกตัวเองแล้วก็กลัวเองตัวสั่นเอง แล้วก็ป่วยเองแล้วผมโกรนเองคือทำเอาเองทั้งหมดนั่นเอง ลักษณะเหล่านี้เป็นอาการของศีลพัตตปรามาส และแม้แต่อาการที่บุคคลไปยึดมั่นถือมั่นด้วยชั้นของการประพฤติปฏิบัติ ก็ต้องอย่างนี้เท่านั้นอย่างอื่นไม่ถูกต้อง ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงใช้คำบาลีว่าการยึดถือว่าสัจจังอภินิเวสะสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นไม่จริง ก็ถือว่าเป็นอาการของศีลพัตตปรามาส ดังนั้นจะพบว่ากิเลสสายนี้มีลักษณะโยงใยเป็นยางเหนียวที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของบุคคลเอาไว้ โอกาสที่จะสลัดหลุดนั้น จึงทำได้ยาก เว้นไว้แต่บุคคลได้พยายามเปิดใจให้ฟัง ใช้หลักของโยนิโสมนสิการคือปัญญาเป็นเครื่องเทียบเคียงพินิจพิจารณาโดยนัยยะที่กล่าวแล้ว ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือไม่ติดในรูปแบบ หรือพยัญชนะมากจนเกินไป แต่ให้มองเห็นถึงเป้าหมายถึงเนื้อหาถึงประโยชน์ที่พึงจะได้จากสิ่งเหล่านั้น ปัญหาเรื่องศีลพัตตปรามาสก็จะจางลงไปได้ ประการต่อไปก็คือเรื่องของโลภะ หรือราคะ โลภะกับราคะนั้นที่จริงเป็นกิเลสสายเดียวกัน การพูดของท่านเมตตาคูเป็นการพูดกับพระพุทธเจ้า ท่านจึงใช้คำว่าราคะ กิเลสทั้งสองกองทั้งสองชื่อนี้ไม่ใช่สองกองนี้ คือกิเลสประเภทเดียวกันนั่นเอง เวลาพระพุทธเจ้าทรงแสดงกับชาวบ้านทรงใช้คำว่าโลภะ เวลาแสดงกับพระมักใช้คำว่าราคะ เพราะอะไรเพราะว่าการปฏิบัติของพระนั้นบีบด้านโลภะเอาไว้ แต่ไปอาจจะไปป่งในด้านราคะ ชาวบ้านนั้นปัญหาเรื่องราคะไม่มีเพราะมีคู่ครอง ปัญหาราคะไม่มีมากไม่ใช่ไม่มี แต่จะมีปัญหาเรื่องโลภะคือโลภอยากได้ อยากมั่งคั่งในเรื่องต่างๆดังนั้นพระพุทธเจ้าก็เน้นไปที่โลภะ ที่จริงก็เป็นอาการอย่างเดียวกัน กิเลสประเภทนี้เกิดขึ้นจากการกำหนดหมายอารมณ์ อารมณ์เหล่านั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่โดยธรรมชาติทุกคนทุกแห่ง แกเกิดขึ้นมาจากเหตุปัจจัยของธรรมชาติแกอยู่แกเฉยๆ แต่ตราบใดที่คนไม่ไปกำหนดหมาย ว่าสิ่งนี้ดี สิ่งนี้มีค่าสิ่งนี้มีประโยชน์ สิ่งนั้นก็ไม่สร้างอิทธิพลสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรให้เกิดขึ้นแก่จิตใจของบุคคล คล้ายๆกับว่านเสน่ห์จันเขาเขี้ยวหนุมานเป็นต้น หรือไม้ตะโกดัด แกมีของแกอยู่อย่างนั้นเองตั้งแต่ไหนแต่ไรมา แต่วันใดคืนใดคนเกิดกำหนดหมายขึ้นหลายคน ว่าสิ่งนี้น่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจพอจำนวนแกเกิดจำกัดขึ้นมา ความต้องการของคนมาก ก็มีการซื้อหามีการตั้งราคากัน แล้วถ้าหากว่าตั้งราคาแล้วยังไม่ได้ไอ้ความอยากมันเกิดแรงก็ต้องขโมยกัน นั่นคือลักษณะความเปลี่ยนแปลงทางจิตที่เกิดขึ้นจากการกำหนด เราเองแท้ๆแกอยู่ของแกอย่างนั้นเอง แล้วพอเลิกกำหนดเขี้ยวหนุมานปัจจุบันก็เอามาถมถนนกัน เสน่ห์จันขาวจันแดงจันอะไรก็อยู่อย่างที่แกอยู่ ดังนั้นถ้าหากว่าบุคคลยังกำหนดอยู่ รูปสวยอยู่เสียงไพเราะอยู่กลิ่นหอมอยู่รสอร่อยอยู่สัมผัสน่าจับต้องอยู่ราคะใน วัตถุกรรมเหล่านั้นก็ต้องเกิดขึ้นอยู่เรื่อยไป ในด้านของโทสะ ก็อีกนั่นแหละ โทสะมักจะมีสัตว์เป็นอารมณ์ ราคะนั้นทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งสิ่งของวุ่นไปหมด แต่โทสะมักจะมีสัตว์คือสิ่งมีชีวิตเป็นอารมณ์ เป็นไว้แต่คนที่ จิตใจบกพร่องมากเกินไป อาจจะโกรธแม้แต่เดินไปสะดุดก้อนหิน แล้วก็โกรธก้อนหิน ซึ่งตามปกติคนลักษณะนี้มีน้อย ดังนั้นท่านยังถือว่าโทสะนั้นมีสิ่งมีชีวิตเป็นอารมณ์ จะโกรธจะไม่พอใจในสิ่งมีชีวิต แต่ว่าขึ้นอยู่กับความแรงของโทสะ ถ้าคนที่แรงมากโกรธได้แม้แต่สัตว์แม้แต่ยุงแม้แต่มดแม้แต่อะไร แต่ถ้าหากว่าคนที่โทสะจางก็ไม่ถือสาหาความกับสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย และอาจจะไม่ถือสาหาความกับ เด็กเล็กๆและอาจจะไม่ถือสาหาความกับคนบ้าคนเมา ไม่ถือสาหาความกับคนใหญ่ หรือคนที่กำลังจิตใจผิดปกติ เช่นโกรธจัดโลภจัดเป็นต้น ซึ่งแสดงว่าโทสะมันจาง แต่ถ้าโทสะไม่จางโทสะแกเข้มข้น จะโกรธสเปะสปะจะประทุษร้ายสเปะสปะไปหมด ไม่รู้จะทำอะไรถูกมดแดงกัดเข้าตัวเดียวโกรธเผามดแดงหมดทั้งรังเลย หรือว่ายุงกัดเข้าตัวฉีดตายหมดทั้งห้องเลย นี่แสดงถึงโทสะมันเกิดมากเกิดรุนแรงไป ก็มีการกำหนดและลักษณะลามปามคือกำหนดที่จึงยุงกัดตัวเดียวแต่กำหนดหมดเลย กำหนดเป็นศัตรูหมดเลยเราต้องฉีดให้ตายหมด สิ่งเหล่านี้ท่านจึงเกิดบอกว่าเกิดขึ้นจากปฏิฆนิมิต คือการกำหนดว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ดี สิ่งเหล่านั้นเป็นศัตรูเป็นอันตราย ที่จะต้องทำลายล้าง แต่ขึ้นอยู่กับ ปริมาณของการกำหนดว่ากำหนดแรงขนาดไหน ถ้ากำหนดแรงการล้างผลาญออกมาลักษณะต่างๆก็เกิดขึ้น และพึงสังเกตว่าเกิดขึ้นจากการกำหนดจริงๆ เพราะว่าบางครั้งบางคราว เช่นว่าคนเกิดทะเลาะกันมีโทสะทะเลาะกัน เสร็จแล้วมีผู้ใหญ่มาประนีประนอมกันให้จับมือกันกำหนดใหม่เป็นเพื่อนกัน จับมือก็กำหนดใหม่เป็นเพื่อนกันอาการโทสะก็หาย กลายเป็นความรักกลายเป็นโลภะไป และบางครั้งอาจจะรักมากจนกลายเป็นโมหะเพิ่มเติมขึ้นไปด้วย นั่นคือการเปลี่ยนแปลงของจิตที่เกิดขึ้นจากการกำหนดอารมณ์ในแต่ละขณะ ถ้ากำหนดในแนวของปฏิฆนิมิต คือไม่ดีอยู่เรื่อยๆ ไม่พอใจอยู่เรื่อยๆหรือมองกันในแง่ร้ายเรื่อยๆและจะหาส่วนที่ดีไม่เจอ แต่ถ้าไม่กำหนดในลักษณะนั้นก็จะพบเห็นความดีของบุคคลอื่น ซึ่งกรณีจะเห็นว่าบางครั้งเมื่อมีการกำหนดขึ้นที่คนใดคนหนึ่ง ถ้ากำหนดแรงเกินไป เช่นว่าไม่ชอบคนคนนี้ แล้วก็ลามปามขึ้นไปเบื้องบนไม่ชอบพ่อแม่ปู่ย่าตายายของคนนี้ ไม่ชอบลงข้างล่าง ลูกหลานเหลนโหลนของคนนี้ แล้วเสร็จแล้วไม่ชอบหมดทั้งสกุล ว่างๆขึ้นมากิเลสเพิ่มขึ้นไม่รู้จะทำอะไรก็เหมาหมดทั้งจังหวัดเลย เหมาหมดทั้งภาคเลยเหมาหมดทั้งประเทศเลย นั่นคือการกำหนดเอา ขึ้นอยู่กับลามขึ้นไปในลักษณะไหนแต่ถ้าแกลด ก็จะแยกพ่อไม่ดีแต่ลูกไม่เกี่ยว ผัวไม่ดีแต่เมียไม่เกี่ยว ญาติพี่น้องเขาไม่เกี่ยวคงให้ความเคารพนับถือเหมือนเดิม ซึ่งแสดงว่าโทสะมันถูกขีดวงจำกัดไว้ไม่ลุกลาม มันอยู่ในจุดของมันเท่านั้นแต่ถ้าอยู่ในจุดแคบๆอย่างนั้นโอกาสที่จะดับมันก็ดับได้ง่าย นั่นก็ขึ้นอยู่กับการกำหนดภายในใจในแต่ละขณะทั้งหมด ถ้าหยุดกำหนดเมื่อไหร่ เชื้อจากภายนอกก็เบาบางลงไป ปัญหาที่จะต้องแก้ไขก็คือแก้ไขเชื้อภายในเท่านั้นเอง ประการต่อไปก็คือโมหะ โมหะนั้นเป็นจิตสันดานต้องอยู่ข้างใน เป็นรากเหง้าของกิเลสทั้งมวล ก็ขึ้นอยู่กับว่า ความขาดของสติและขาดของปัญญามาก เมื่อขาดสติคือความมีความหลงมากขึ้น มีความเผลอเรอมากขึ้น ขาดปัญญาก็ขาดการใช้ปัญญาขาดการพินิจพิจารณามากขึ้น ก็ออกมาในรูปลักษณะต่างๆดังกล่าวแล้ว ทีนี้การรู้นั้นไม่ใช่ว่ารู้เหตุเกิดอย่างเดียวต้องรู้ความดับ ความดับก็คือความเยือกเย็นความสงบ ความหยุด กวัดแกว่งดิ้นรนของจิตใจ ซึ่งกรณีผู้ปฏิบัติจะต้องวิเคราะห์ที่จิตตัวเอง ในบางขณะในบางเวลา ที่ตนสามารถสงบความเครือบแคลงสงสัยได้ สามารถสงบความเป็นเราเป็นเขาได้พวกเดียวกันพี่น้องเดียวกันสัพเพสัตตาไป จะเห็นถึงความเยือกเย็นความสงบ ที่ตนสัมผัสได้ในระดับหนึ่ง ถ้ามองเห็นได้สัมผัสได้ ความอุตสาหะที่จะสัมผัสสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปก็จะเกิดขึ้น ทำนองบุคคลเริ่มชิมอาหารรู้สึกว่าอร่อย และความพอใจที่จะรับประทานอาหารนั้นก็จะบังเกิดขึ้น ถ้าไม่มีก็ต้องขวนขวาย หาอาหารเหล่านั้นมารับประทาน การได้ลิ้มรสธรรมะ ที่เกิดขึ้นเป็นรูปของความสุขความสงบภายในจิตก็จะมีลักษณะอย่างนั้น ฉันทะอุตสาหะที่จะสัมผัสผลสูงขึ้น ก็จะเกิดขึ้น ถ้าเกิดมากขึ้น กระบวนการของอิทธิบาททั้งสี่ ก็จะเดินไปเต็มที่และมีความเข้มข้นสูงขึ้นโดยลำดับ บุคคลก็จะสัมผัสความสงบนั้นมากขึ้น และจะต้องรู้ถึง วิธีการเพื่อจะดับ บาปธรรมเหล่านั้นหรือวิธีเพื่อจะให้รู้ถึงบาปธรรมเหล่านั้น ในด้านของสักกายทิฏฐิ ก็ดีวิจิกิจฉาก็ดีศีลปตปรามาสก็ดีนั้น วิธีที่ถูกต้องที่สุดก็คือการเสริมสร้าง ปัญญาให้บังเกิดขึ้นภายในใจ มองวิเคราะห์สิ่งเหล่านั้นให้เข้าใจโดยถ่องแท้ และจนสามารถปล่อยวางอารมณ์ในบางขณะได้ ถ้าหากว่ายังยึดถือเป็นเราอยู่เป็นของเราอยู่ ของเราก็มาก อย่างที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าขันธ์ห้านั้นเป็นภาระหนัก แต่บุคคลทั้งหลายก็ยังไปแบกขันธ์ห้าเอานั้น ถ้าปล่อยวางขันธ์ห้าจะได้ก็จะเป็นสุข โดยมีข้อแม้ว่าไม่ไปแบกขันธ์ห้าเหล่าอื่นขึ้นมาอีก ข้อนี้จะเห็นได้ว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่บางคน อาจจะปลงตกในส่วนตัวเอง แต่เป็นห่วงลูกห่วงหลานห่วงเหลนห่วงหลน ห่วงอะไรต่อมีอะไรขึ้นมา เป็นห่วงของเราในชั้นต่างๆซึ่งก็หมายความว่า มันปลงหาบหนึ่งเพียง5ขันธ์แต่ไปแบกอีกตั้ง 20-30 ขันธ์ แทนที่จะเบาลงมันก็กลับหนักมากยิ่งขึ้น เพราะในแง่ของการควบคุมให้เป็นไปตามที่ตัวต้องการนั้นเราคุมตัวเอง ให้เป็นไปตามที่เราต้องการได้มากกว่าที่จะคุมคนอื่นให้เป็นไปตามที่เราต้องการ ดังนั้น เมื่อไปแบกขันธ์ห้าเหล่าอื่นซึ่งเราคุมแกยากอยู่แล้ว ความทุกข์ก็จะมากยิ่งขึ้น มันเหมือนกับการแบกหามเวลาที่เกิดพายุเกิดลมแรง คือสิ่งนั้นมันก็หนักอยู่ด้วย แล้วเกิดลมไปช่วยซ้ำเติมเข้ามาด้วยเลยแกว่งไปแกว่งมากันใหญ่แม้จะทรงตัวก็ทรงตัวอยู่ไม่ได้ แต่ถ้าบุคคลได้ใช้ปัญญาพินิจพิจารณาไปแล้วก็จะเห็นว่า ความเห็นเป็นเหตุถือตัวถือตนนั้น บางครั้งก็ต้องปล่อยต้องวางได้ อย่างน้อยที่สุดในลักษณะของอารมณ์ ซึ่งเคยกล่าวอยู่เสมอว่าปัญหาในเรือนใจที่เกี่ยวกับพรหมวิหารทั้ง4ประการนั้น ที่เป็นปัญหามากที่สุดคือคนอุเบกขาไม่เป็น ถึงเวลานอนก็ไม่ยอมจะนอนสักทีหนึ่ง แต่นั่งบ่นว่าอ่อนเพลียเสียสุขภาพจิต ก็ไม่นอนในยามที่ควรนอน อุเบกขานั่นคือการพักผ่อน การหลับนอน เพื่อยุติปัญหาต่างๆซึ่งเป็นอาการของปัญญาเป็นเครื่องพินิจพิจารณาอุเบกขาแปลว่าอุปอิกขะคือเพ่งพินิจดู โดยเหตุโดยผล ดีใจก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเสียใจก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร ทำใจให้อยู่ด้วยกฎของกรรม ธรรมะเหล่านั้นก็เดินหน้าได้ วิจิกิจฉาเมื่อใช้ปัญญาพิจารณาก็สงบได้ ศีลพัตตปรามาสมองกันในมุมกว้างๆก็จะเข้าใจโดยเนื้อหาแห่งการประพฤติปฏิบัติเหล่านั้น จะมีความคิดในทางประนีประนอม ไม่จะผูกมัดเอาไว้เฉพาะตัวเองเท่านั้นถูกต้องคนอื่นไม่ถูกต้อง ความถูกต้องก็คือความถูกต้อง ในขณะที่คนอยู่ในขั้วโลกเหนือทำถูกต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งที่เรียกว่าถูกต้องอยู่ในขั้วโลกใต้มันก็ถูกต้อง ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในจุดใดจุดหนึ่ง เพราะความถูกต้องจริงๆนั้นมีอยู่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นเอง ใครทำที่ใดก็ตาม บางครั้งเราอาจจะดูในส่วนเหตุไม่ถูก แต่ดูในส่วนผลอาจจะถูก คล้ายๆกับการสร้างอาคารสถานที่ ใครจะเอาอะไรมาทำนั่งร้านก็ได้ สำคัญว่านั่งร้านใช้ก่อสร้างอาคารนั้นได้หรือไม่ เมื่อใช้ได้อาคารนั้นก็สำเร็จขึ้นเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็เป็นอาคารเหมือนกัน ไม่ใช่ต้องทำกับเหล็กต้องทำกับไม้ไผ่ต้องทำกับไม้กับตัวไม้ต่างๆคือทำกับอะไรก็ได้ แต่มาสร้างตึกได้ก็แล้วกัน สร้างตึกได้ก็ชื่อว่าสำเร็จประโยชน์ นี่ก็คือความคิดในลักษณะที่มอง ไม่ให้ติดอยู่ในจุดแคบๆอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่มองด้วยปัญญาเป็นเครื่องพินิจพิจารณาอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงจำแนกประเภทของปัญญาว่ามองในแนวรวมกลุ่มได้ คือมองกระบวนการเกิดดับของสิ่งเหล่านั้นได้ แต่ในขณะเดียวกันก็มองในแนวที่แยกแยะออกไปจนย่อยไม่มีอะไรเหลือก็ได้ เมื่อเข้าใจเหตุผลอย่างนี้ก็แก้ปัญหาเหล่านั้นได้ เรื่องของราคะความกำหนัดก็หยุดกำหนดซะบ้าง หรือกำหนดน้อยลงไปบ้าง และความสงบก็จะเกิดขึ้นภายในใจ โทสะก็หยุดกำหนดหมายหยุดเอาเรื่องเอาราวในหลายๆเรื่องซึ่งบางที่ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา หรือแม้แต่เกี่ยวก็สุดวิสัย อย่างเป็นห่วงเป็นใยถึงลูกที่อยู่ต่างประเทศ เป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ถึงเป็นอะไรเราก็แก้ไขอะไรไม่ได้ เอื้อมไปแบกข้ามทวีปมันก็หนักไป นี่เป็นปัญหาที่ บุคคลสามารถจะแก้ได้ไม่ต้องไปปรับข้างนอกไปปรับที่ใจตัวเอง ในด้านความไม่พอใจก็เหมือนกันตั้งใจเมตตาแผ่เมตตากันไปอดทนกันไป ใจก็สงบเยือกเย็นได้ ในด้านของความหลงก็เสริมสร้างปัญญาเช่นเดียวกัน ในด้านมานะนั้นขอเพียงแต่ยอมรับนับถือสถานะของบุคคลอื่น ไม่เชิดชูตัวเองเกินไปยอมรับนับถือบุคคลอื่น และเราจะพบความจริงประการหนึ่งว่าแท้ที่จริงแล้วไม่มีใครที่จะดีกว่าใครด้วยประการทั้งปวง และไม่มีใครที่จะเลวกว่าคนอื่นด้วยประการทั้งปวง แต่ละคนแต่ละสิ่งนั้นมีความดีอยู่ในจุดของตัวเองที่ควรแก่การยกย่องทั้งนั้น เมื่อเกิดความรู้ได้อย่างนี้ ก็สามารถที่จะสร้างความสงบเย็นให้บังเกิดขึ้นภายในจิตใจของตนได้ ต่อแต่นี้ไปก็ขอให้ตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป